สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่านะครับ วันนี้มาดู การทำสร้อยคอ ยางในรถนะครับ ไม่มียางรอง นี่นะครับ ไม่มียางรองในมา สร้อยคอยางใน เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับทำง่ายๆนะครับ เอายางเก่าที่เรารั่วที่ทิ้งมาทำมาดูกันครับ อันแรกเราก็ มาวัดกันก่อนนะครับ ไม่ต้องเปี้ยมากครับ ชิวๆนี่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเอาให้ได้ใกล้เคียงกัน มาตัดกันครับ ของใครขาด หาใส่อยู่ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ออกไปซื้อเสียเวลาถ้าเตพันเดี๋ยวก็หลุดครับมาลองดูครับ นี่นะครับวัดได้กึ่งศูนย์กลาง ตัดเลย นี่นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ขอบ17ขอบ14ได้หมดครับมาดูวิธีการตัด นี่นะครับ แต่งหน่อยครับ นี่นะครับมา เอาไว้เลยนะครับ เห็นไหมครับ โค้งครับ โค้งไปเรื่อย ด้านยาวนี่ต้องตัดเผื่อหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องผ่ากลาง ด้านสั้นที่ตัด แนวขวางนี่ ตัดได้เอาแค่พอดีครับ นี่แหละครับประมาณนี้ กรรไกรไม่ค่อยคมครับ ค่อยๆตัดครับไม่ต้องรีบ นะครับถึงมุมแล้วนะครับโค้งเลยครับ นี่นะครับ นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้อันนี้นะครับ เป็นแบบนี้ มาดูต่อครับอันนี้ก็ ผ่ายาวครับ ที่ผมบอกไว้เพื่อ ผ่ากลางหน่อยตัดผ่าเลยนะครับ ผ่าด้านบนนะครับ ผ่าให้ได้ครึ่งนะครับกะคะเนให้ได้ครึ่ง ไม่ต้องเป๊ะมากครับชิวๆ พยายามตัดอย่าให้มีรอย ตะเข็บ รอยแหว่งมันครับเดี๋ยวมันจะขาดเวลาเราดึงใส่วงล้อ พยายามตัดให้มันต่อเนื่องครับ อย่าให้มีรอยตะเข็บ ครับนี่ครับประมาณนี้เราก็แต่งมุมหน่อยนะครับนี่มุมแหลมตรงนี้ สี่ด้านครับตัดหน่อยนึง นี่นะครับมุมแหลม แต่งหน่อยนึง แล้วก็อีกด้านนึงครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ แต่งให้มันเนื้อนะครับไม่เป็นไร <coughs> นี่นะครับก็จะได้เป็นสร้อยแล้ว เวลาดึงยืดมันก็จะเข้ารูปมันนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับมาดูกัน ก็ตอนนี้มาเจาะ รูจุ๊บครับรูจุ๊บ พับแล้วครับพับเลยครับ ก็ตัดแค่หน่อยเดียวนะครับเดี๋ยวเวลาดึงมันรูกว้างเองครับอย่าตัดรูใหญ่ เดี๋ยวมันจะขาด นี่นะครับหน่อยเดียว ประมาณนี้นะครับเวลาดึงว่ามันจะกล้ารูใหญ่นะมาดูครับ ผมจะใส่ให้ดู นะครับ ถ่ายคนเดียวด้วยนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวหา ที่จับกล้องก่อน สักครู่นะครับสักครู่ ครับได้ครับ เห็นไหมครับเห็นนะครับมา ดูกันครับ นี่ก็หา รู จุ๊บมาเลยครับ มาคล้องใส่มาเลย นี่นะครับ ปกติต้องใส่ก่อนนะครับอันนี้เราไปใส่ยางนอกไปแล้วเราเลยใส่ยาก เรียบร้อยครับ จัดระเบียบหน่อยครับ มันก็จะได้ ประมาณนี้เลยครับ ระเบียบหน่อยนะครับ นะครับเดี๋ยว เราต้องไปซื้อ ใช่ครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับสร้อยคอยางใน นี่นะครับแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้ ชัดไหมครับ ไม่มีรอยต่อครับแจ๋วครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชม ฝากกด ไลค์บันทึกไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ